กราบสบายดีพี่น้องกราบสบายดีป้าลุงเอาอาเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้แม่เฒ่าคั่วไก่สู่กินแม่เฒ่าเอ้ย
สบายดี
แม่เฒ่าก็ใจดีดีคั่วไก่สู่กินพี่น้องเอ้ย
เขาคั่วไก่ ต้มไก่ เฮ็ดไก่ขวัญกิน
ห่วยตะกี้แม่เฒ่าอัน ขายไก่อยู่บ่ดีจังว่าคั่วไก่เก่งเลย
เขาขายไก่แต่เขาถูกเขาคั่วไก่ขาย
แม่ดาวเฮืองน่ะคั่วไก่ขายพี่น้องตะกี้นะ
ถูกเนี่ย
ถูกยากได้พี่น้องเดี๋ยวนี้ก็บ่ว่าหังมีเนาะก็ธรรมดาเนาะพอได้มีอยู่มีกินพี่น้องเอ้ยคุมื้อนี้ก็บ่ได้หังมีดอก
พอกิน เย็นนังดอก พอได้กินพอได้แก้เลี้ยงไก่ เลี้ยงไก่พอได้แก้ เนาะ มาเด้อจะมากินต้มไก่น้ำกันเด้อ
คั่วเองเลยพี่น้องเอ้ย คั่วเองเลยวันนี้ย่ามาห่านได้มื้อนี้
มาหยัง
มาหับเงินผู้ใหญ่ใจดีฝากเงินมาให้
คือบอกขับเขาน้ำแน่
เอ้า
บ่ดอกซื้อ
แม่เฒ่าคั่วไก่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะ
คั่วไก่ นี่ของตัวเองนี่แล้ว
โอ้ย ไก่แม่เฒ่าเลี้ยงเองพี่น้องเอ้ย พี่คักพี่แน่มื้อนี้
เลี้ยง เอา
เอาแม่มาคือหลอนไว้แท้
เดียวนึงสิหึงหยัง
เอาแม่มาคือเป็นแดงๆนี่แม่
เลือดมันออกมาหมด
เออ เลือดซ้ำพี่น้องเอ้ยเลือดออกบ่หมด
ออกมาหมดเลย
เออไก่โตมันดำๆนะเลือดมันเนาะ เขาบ่ได้เอาเลือดมันออกเนาะ
เลือดมันออกมาหมด พอได้กิน
จับมาแต่หงสีผู้แม่
ซื้อมันแพงตัวละ50
50 เนาะแม่เนาะ
พอได้แก้ พอได้แก้พี่น้อง
เพิ่นมาเลี้ยงไก่พอได้แก้
แกยัง
พอได้แก้พอได้คั่วกิน
พอได้คั่วกินนี่แหละ บัดนี้เบื่อเป็ดมาเลี้ยงไก่
เอาจะเศร้าเลยเลี้ยงเป็ดนะ
พอแล้ว
แม่เฒ่าก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่พี่น้องเอ้ย
เมื่อย เมื่อยเลี้ยงเป็ดเมื่อย
เมื่อยเลี้ยงเป็ดแล้วมาเลี้ยงไก่อีกเอาไก่บ่ได้กินห้ามบ่ซะกินข้าวแกบ
กินห้ามลาย กินอันขี้เกะมันคือเขี่ย เขี่ยเข้าไปกินตักแกบลังสีแล้วมันเขี่ยกิน
แม่เฒ่านะเลี้ยง่
ก็แค่แน
เป็ดเลี้ยงไก่เด้อพี่น้องเอ้ยแม่เฒ่านะ
พอได้กิน
ตะกี้เลี้ยงหมูเนาะแม่เนาะ
ถูกได้เหมือนเขา
เลี้ยงหมูกะ
จมมันหัวอาหารปนห้ามอาหารถูก
จมหัวอาหารพี่น้องเอ้ย
เขามา
แม่เฒ่านี่ประวัติเพิ่นก็บ่ธรรมดาเด้อพี่น้อง
เมื่อยได้พี่น้องเอ้ย
ไก่ในภาษาเวียดมันยังแม่กาบ่แม่ กาบ่อิหยังก็
กา
กา กา
คนกา ภาษาเวียดคนกา แต่เขาก็เป็นคนเวียด
แม่เฒ่าเป็นคนเวียดพี่น้อง
แต่เขามาเอาผัวสู่ลาว
เออแม่เฮาเห็นเขาเจ้าถามเวียดแก้วก็เวียดอิหยังก็เขาเว้าหั่นนะ
จักแล้ว
แปลว่าหยังเวียดแก้วหั่นนะ
จักแล้วเขาอ่าน
หรือว่าคนละบ้านบ่หรือว่าแนวใดเฮาก็บ่ฮู้ได้ยินแต่เขาว่าว่าเจ้าเป็นเวียดอันนี้บ่ว่ามาถามเฮานะโอ้ยเฮาว่า
จักแล้ว
เฮาก็งงว่ามันแนวใดวะ ผักบงพี่น้องเอ้ย
ซื้อขัวผักบงอ่ะ
คุสิขัวผักบงพี่น้อง
เก็บแม่ขัว
ตั้งน้อยก่อน
กับตกไก่
เฮ้ย
อาหารบ้านนอก
ไปใช่เลย เท้า ขัวผักบงกับต้มไก่พี่น้องเอ้ยอาหารบ้านๆเฮานี่แหละ
บ้านนอกเฮานี่แล้ว ต้ม ใส่ส้มมะขามพี่น้อง
แซ่บเด้พี่น้องฝีมือแม่เฒ่านี่
กินนำกันเด้อพี่น้อง ลกขนแล้วแล้วก็ต้ม
เอาสิคั่วอีกบ่นะแม่ มาเบิ่งวิธีการคั่วไก่ของแม่เฒ่าพี่น้องเอ้ย
เราสิต้มเป็นโตได้หนึ่งได
เอาบ่ได้เอาอันนั้นมันออกบ่ซะ
เอาขี้มันออกแล้วก็ต้มเป็นโต
เออฮะ แล้วก็ซอยบ่บัดนี้บ่ว่าเจ้าสิเฮ็ดจ้ำแจ่วบ่
จ้ำแจ่วกะปิ
บ่มีกะปิซ้ำ
มีบ่
บ่มีซ้ำบ่จ้า
ไว้ก็พอได้กิน
ผัดมันไปใส่บ่
ไปส่งเครื่อง ลูกไผ่ไปส่งเครื่องพี่น้อง
ลูกไผ่เป็นไปส่งเครื่องพี่น้องเอ้ยน้องไผ่ แล้วเลยพี่น้อง ยัง อาบน้ำได้ลูก น้องแบ่งกินซาลาเปาพี่น้องเอ้ย ซื้อซาลาเปามา10,000 กีบพี่น้องแต่ว่ากินยังบ่หมดซ้ำ กะยอพี่น้องเอ้ย น้องมี่นะอยากไปกินอันนั้น นอนคักเลยพี่น้อง สมนอนคักให้ผู้บ่าวเขานี่ นอนคักให้ผู้บ่าว
เอ้านอนนอนอ่อยเมีย
จะสบายดีเลย
ฮะ
จะสบายดีเลย
สบายดีโหลดอันนี้
บ่แม่นคนละคลิป
อ้าวเหรอ
อ้าวเหรออยู่
สบายดีบาลุงสบายดีพี่น้องเด้อสวัสดีทุกคน
บ่ไก่ก็เมื่อยพี่น้องเก็บเครื่องหางมาก็แล้ว เมื่อยบ่
เมื่อยพี่น้อง
พี่น้องบอกว่าเจ้าน่ะคลิปได้ก็มีแต่เมื่อยคลิปได้ก็มีแต่นอน
บ่เบิ่งเขาเจ้าบ่เห็นนั่นตอนนั้นน่ะเนาะตอนเราเฮ็ดเวียก ตอนเราเฮ็ดเวียกเราบ่มีเวลาถ่ายพี่น้องนะ
มันเมื่อยมันหลายแนวพี่น้องลูกเต้าอีกค่ะว่านะมันกับบริเมนเตย้ายเครื่องเนาะ ครัวลูกครัวเต้าอีกพี่น้องมันเมื่อยพี่น้องเอ้ยจักสิว่าแน่เนาะเฮ้ยมันคือ
เล็กๆน้อยๆนะเมื่อยได้พี่น้องเอ้ยบ่เมื่อยได้เล็กๆน้อยๆนะ
แม่น ยองๆแยงๆเลยเนาะ
คือแบบว่าคนตอนเบิ่งนี่ตอนเห็นนี่เฮ็ดส่ำนี้ก็บ่พอสิเมื่อยดอก เฮาก็คิดนั่นแหละ เฮาคิดว่าส่ำนี้ก็เอาได้ทำลูกแล้วเฮ็ดเวียกส่ำนี้ไปมาส่ำนี้ เฮาก็แล่นไปแล่นมาพี่น้องเอ้ยแล่นไปแล่นมาส่ำนี้แต่พอมาเฮ็ดจริงๆมันบ่ได้ส่ำนี้พี่น้องเอ้ยเมื่อยเติบเลย
อุ้ยพี่น้อง พี่เอาแถวว่า ป้าแม่โต60ผู้ใดนี่แม่ เนาะแม่เนาะเฮ้ยโต60ผู้ใดนี่
นี่นะ
พี่เนาะ พี่อย่าเรียรอเว้ย
เอาไปที่ไทยแล้วกัน
เฮ้ยจะได้พักว่องเด้อเอาไว้ขวด
เออ
มีทักษะในการเด็ดอีก ที่ต้มจำแจ้วพี่น้องเอ้ย พี่ไก่แม่เฒ่าเพิ่นเลี้ยงเอง ซื้อได้พักอันนั้นมาพักโฮมเป เตรียมเครื่องสิต้มพี่น้องเอ้ย
ด้วยซื้อน้ำนางเวียด5,000 กีบกินหมดปีกับบ่หมด
อ้าคือมาหลายเลยเนี่ย เป็นเน่า
หาพันบ่แม่น่ะ
เน่าป้าเลย
เป็นผงเหน่าป้า
เน่าป้าเลยพี่น้องกินบ่พอได้กินปานใดพี่น้องเอ้ยมาพริกนะ ยิบยิบใส่พอแล้ว ขัวเป็นอยู่บ่ผักบงนะ
ฮะ
ขัวเป็นอยู่บ่
บ่ได้
เจ้าสิโชว์ฝีมือแต่ว่ามื้อนี้
เห็ดบ่เป็นเดียวมันสิบ่แซ่บ
แซ่บเจ้าเห็ดหยังคือบ่แซ่บ
แซ่บแล้วเจ้ามีข้าวที่กินบ่ได้
เฒ่าหัว ใบมะขามพี่น้อง เอาไว้ใส่ต้มสุอ้าวคือว่าสิต้มจำแจ่วคือใส่ใบมะขามซะ
ใช่แล้ว
ใบมะขามอยู่เพื่อนพี่น้องเอ้ย เอาไว้ต้มจำแจ่ว เจ้าสิขั่วเองบ่แม่ผักบงนะ
เจ้า
เฮาสิขั่วแซ่บอยู่บ่
แซ่บแหละ
เอิ้นแซ่บแหละ
ตำผักบงใส่หลายๆ โลด
ขั่วผักบงก่อนพี่น้องเอ้ย จักหน่อยจึงขั่วเนาะ ไก่สุกก่อนเนาะ ไก่สุกก่อนจึงสิขั่วผักบง แม่เฒ่าให้ดาวเรืองขั่ว แม่เฒ่าว่าดาวเรืองน่ะขั่วแซ่บพี่น้องเอ้ย
แก่โหยัง
ฮะ ฮะ
แก่โหยัง
บ่แก่ พอดีแหละ
แก่เนาะ
บ่แก่ดอก ผักบงอันนี้มันอ่อน
โตน้อยๆ เนาะ คั่วไก่
แม่น เฮาก็ว่าอยู่ เห็นเจ้าจับมาน่ะ คือว่าโตน้อยๆ หนึ่งเนาะ บัดมาคั่วเลยโตบักใหญ่
ขนบ่หลายเด้ ขนบ่หลาย มันใหญ่
ล้างลงนี่ให้เปื้อน ล้างลงในตีนอีแม่นะ ในตีนอีแม่นะเฮ้ย มึงขนติดตีนอีแม่พุ้น
อาบน้ำ
เด้ คือว่าเห็นเจ้าจับไปอยู่นี่
โอ้ เป็นโตไหม
โตเป็นโต
อ้าว ใส่ว่าสิต้มกินข้าวเปียก กินเผอเฮาอะ เออ สิต้มจ้ำแจ่วกะปิ กะปิก็บ่มีซ้ำ ไปซื้อเอาบ่ ไปซื้อเอาบ่แม่กะปินะ
ตอนนี้บ่
จักหน่อยสะพัดมาก่อน เอารถจักรไป ซื้อกะปิกับไข่นำแต่หนึ่งไว้ มาไว้
กิน แล้วสิมายามใด
จักหน่อยเราก็มาติบ่
เบิดบ่วะ
เบิ่งดูเมือเฮือนเนาะ ยังดูมีแต่บีมันเหรอ
เบิ่ง บ่มีเลยแม่
บ่เห็นบี
บ่มีแม่ เอา บ่มีบีบ่
จักแกะออกแล้วจ้ะ
แม่จะเอาออกแล้วบ่จ๊ะ แกะเอาออกแล้ว ใส่พี่น้องเอ้ย คั่วใส่ เอาแม่ ว่าไส้ตันนะ เขาบ่ได้เอาขี้ออกบ่ซะแม่
เออ เขาเอาขี้ออกลูก
เอาขี้ออกแล้วมันเป็นไส้ตันบ่อันนั้นนะ
ไส้ตันหยัง
เอาไส้ตันให้เด้แม่ ต้องเอาไปกินน่ะ
ไส้หมูนะ
เออ มันก็มีขี้บ่นะ
บ่
โว้ จะเป็นว่าลาย ตุ้ยพี่ดีงามแต่ไก่เจ้านี่ ขี้เต็มเลยพี่น้องเอ้ย ต้มแล้วพี่น้อง ต้มไก่แล้วพี่น้อง อู้ ต้มเป็นโตเลยพี่น้อง ต้มไก่เป็นโตเลย เอา ไอ้อ้วนคือบ่กินข้าวลูก ไปโรงเรียนม่วนอยู่ลูก ม่วนอยู่บ่ไปโรงเรียนน่ะ
ม่วน
อ้วน สบายดีป้าลุงแน่ลูก
สบายดีป้าลุง
ป้าลุงว่าน้องแบงค์น่ะนบงามงาม ห่วย หายโลเคโลเคอย่างนี้เลย เอาเลยพี่น้อง คลิปนี้ก็สิได้ขอจบเพียงเท่านี้นะพี่น้องเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงกันสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้พวกเฮาแหน่เด้อพี่น้อง กราบสบายดี